สวัสดีครับผม พบกับผมนะครับ Family Farm Channel นะครับผม วันนี้ <coughs> จะมีคอนเทนต์ดีๆนะครับผม อาหารวัว อาหารวัววันนี้ก็จะนำเสนอ ก็คือต้นข้าวโพดหวานนะครับผม จากที่ผมได้ทำการ บด หรือว่าสับต้นข้าวโพดนะครับผม สับต้นข้าวโพดเสร็จปุ๊บ ผมก็ได้นำมาใส่ถุง แล้วก็ได้ซีลถุงไว้ ซีลถุงไว้ แล้วก็ทำการเอาสุญญากาศออกนะครับผม วันนี้ก็ผ่านมา 1 อาทิตย์ละ ที่ผมจะได้มาดูว่าการหมัก ต้นข้าวโพดหวานน่ะจะเป็นจะใดเนาะ หนึ่งถุงที่ผมได้ออกมาหื้อวัวกิ๋น กลิ่นมันหอมนะครับผม หอมปุ๊บ แล้วก็ผมได้ใส่เกลือ ใส่เกลือไปตวย หอมขึ้นแหม แล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือ ถือว่าผ่าน ผ่านนะครับ ผ่านของอาทิตย์นี้ไป ใบข้าวโพด ต้นข้าวโพดนะครับผม นุ่ม หอมขึ้น แล้วก็วัวกิ๋นมักลำนะครับผม แล้วก็นั่นคืออาหารเสริมนะครับ จากด้านหลังที่เห็น เห็นของผมก็นะครับ คือก้อนเฟือง ก้อนเฟืองห้อยไว้ ห้อยไว้กิ๋นอยู่ในคอก <laughs> ตื้นกิ๋นพ่อง หยังกิ๋นพ่อง สูตรนี่ก็บ่มีหยัง คือบ่ได้หยังเลย ก็คือเป๋นก้อนเฟืองครับ ก้อนเฟืองเฉยๆ เนาะ เดี๋ยวผมจะหื้อปาไปดูว่า ต้นข้าวโพดหวานที่ผมได้ซีลไว้ ได้เก็บไว้ ตอนนี้ผ่านมาถึง 1 อาทิตย์ละ เป๋นจะใด ปะ ไปดูกัน นี่นะครับผม ถังเก็บ อาหาร <laughs> นี่ ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับผม วันนั้นฝนตกลมแฮงขนาดเลย ฝนตกลมแฮงก็นึกว่าจะไปละ หลังคงหลังคาแตกก็ยังคงทนอยู่นะครับผม นี่ครับ ซุ้มเก็บเฟือง <laughs> ป้องกันอย่างดี อย่างดี แต่ก็น้ำก็เข้าอยู่ นี่ครับ นี่ถังเก็บอาหาร ใช้วัตถุดิบสิ่งของที่เสียแล้วนะครับผม แล้วก็ไม้ที่ผมทำอยู่ ทำโครงอยู่ ปุ๊บ นี่ ทำการเปิดฝา <coughs> ผ้าต่อดูไอครับ ไอน้ำ นี่ครับ นี่ หมักไว้อย่างดี ถุง นี่ฝนตกครับ มีน้ำขังอยู่หน้อยนะครับ น้ำเข้าได้ใดก็บ่ฮู้เนาะ แต่ก็ถือว่าดี ดีขนาดเลย นี่ครับ น้ำเข้าแล้วเยียะหื้อตังนอกชื้นนะครับผม นี่ มันชื้น 1 อาทิตย์ผ่านไป อาหาร นี่ ต้นข้าวโพดตี้เฮาหมัก นุ่มและหอมนะครับผม จากตี้เฮาซีลถุงไว้ อากาศมันออกเนาะ อากาศมันออก นี่ครับ อากาศของใบไม้มันออก นี่ครับ ผ่อตังใน เปียะ เปียะ นี่ มันก็ นี่ครับ นี่ นะครับผม ปุ้นแหมชุดนึ่ง นี่ 1 อาทิตย์ผ่านไปเนาะ กิ๋นไป 2 วันถุง 2 วันถุงสลับกันกินครับกับอาหารกับหัวอาหารเนาะแต่บ่ได้ใส่หัวอาหาร เพราะว่าตัวนี้คือเขาหมักเกลือไปแล้วแล้วให้วัวกินนี่บางท่านบางเจ้าเปิ้นว่าเปิ้นหมักเนาะหมักเสร็จแล้วมันแห้ง มันกาบ แล้วก็วัวไปกินมันเหม็นมันอับเนาะแต่ไปใส่เกลือให้น้อยเนาะมันจะได้หอมแล้วก็เก็บไว้ดีๆหน่อยครับผมบ่ต้องให้อากาศมันเข้านัก นี่ครับ นุ่ม ยังคงเป็นหญ้านี่ นุ่มเหมาะ นี่ครับ ตั้งหลุมมีน้ำหน่อย เหมาะ นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ1 อาทิตย์ผ่านไปนี่ เหมือนผักกาดดองครับคล้ายๆผักกาดดอง แต่ก็ถือว่า เก็บได้ดีนะครับผมเก็บได้ดีขนาดเลย นี่ครับ นี่เขาก็คุ้มแว่นกำ นี่ครับถัง เก็บอาหาร <laughs> สร้างในตัวเก่านะครับผมนี่พอไอ้น้ำ ครับ นี่ ถือว่าเก็บได้ดีนี่ แล้วก็ปิดฝา นี่ครับ นี่ ทับไว้ <laughs> มือน้ำฝนเข้าเพราะตอนที่น้ำฝนเข้านะคือปิดบัสนิทนะครับแล้วก็ลมแห้งเนาะลมแห้งมาจนมีน้ำฝนแต่ก็ ถือว่าได้ยะเหือหัวมีน้ำอยู่ในน้ำขังอยู่ในนั้น ยะฮือความชื้นมันยังคงทนอยู่นะครับผม นี่นะครับ การเรียนรู้นะครับผมการเรียนรู้แล้ววัวกินดีขนาดเลยกินล้ำเนาะ นี่ครับ นี่ นึกว่าผมจะเอามาฮื้อ บ่ใจได้เอามาฮื้อ <laughs> ไปกินเฟืองต่อไป นู่นนะครับเฟืองก้อนนะครับผมกินเรือกระยุ่ย <laughs> พอยังสนามมวย <laughs> คล้ายๆสนามมวยนี่ กินเฟือง <laughs> ของบนหัว ในใจ ครับนู่นแหมตัว เฟืองติดหัว ไป <laughs> ใส่กินเฟืองนะครับกินปุ๊บนะครับนี่เห็นก็ ดึงกินดึงกินเหลี่ยมเงี้ยเฟืองก้อนหนึ่ง <laughs> เป็นไอ้อย่างก็อูนอนนะครับเป็นอูนอนเอามา ยะเป็น <coughs> ไอ้ตะข่ายให้วัวกิน <laughs> นี่ ดึงก้อยๆดึงฟางกินนะครับเข้าไปใกล้ นี่นะครับเป็นตะข่ายงี้เนาะ ตะข่ายหูก็ใหญ่อยู่ หมอกมันดึงกินได้นะครับ ดึงกิน นี่ <laughs> วัน นี่ก็เริ่มโตละ นี่ เริ่มเป็นสาวน้อย นี่ <coughs> ดูว่ามันกินจะได้เนาะ พอ <laughs> นี่แหละครับผม นี่แหละครับ สูตรเด็ดเหมือนกันนะครับผม เด็ดทุกมื้อ <laughs> ครับ เป็นจะไดพ่องครับ วิธีเก็บอาหาร เก็บอาหารแล้วมีน้ำอยู่ตังในน้อยนึ่ง ก็ถือว่าสุด เยียะหื้อไอ้ผักหญ้าเนาะ มีความชื้น คงคุณภาพนะครับเนาะ ตอนนี้ผ่านมา 1 อาทิตย์ ถือว่าผ่าน 1 อาทิตย์ละ เดี๋ยวอาทิตย์ตี้ 2 และอาทิตย์ตี้ 3 1 เดือน ผมจะดูว่าหญ้าเนี่ย ตี้จ๋นเถิงก้อนสุดท้ายนะครับ คุณภาพมันจะยังคงเก่าก่อ กลิ่นมันจะยังคงเก่าก่อเนาะ รอติดตาม EP พิเศษต่อไปนะครับผม เพราะ EP ทุก EP ผมก็จะทำ จะมีเด็กพ่อง จะมี Family คือครอบครัวนะครับผม ทำเป๋นครอบครัวใหญ่เนาะ EP ต่อไป ถ้าท่านไหนสนใจ๋อาหารวัว ทักเข้ามาถามได้ บ่มีอาหารตี้ขาย แต่มีอาหารตี้หื้อเฮียนฮู้ หื้อเฮาได้สัมผัส หื้อเฮาได้เจอนะครับผม เจอสิ่งดีๆ เจออย่างต่อไปนะครับผม กับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อผมกำ แล้วก็ EP หน้าจะเป๋นหยัง รอติดตามนะครับ ทีนี้ก็บ๊ายบาย